สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมา เช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Redmi เค ยี่สิบ Pro นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ เริ่มแรกเรามาเช็คกันที่จอกันก่อนเลยนะคะ อืม จอ นี่นะคะ นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ เพื่อเพื่อเราจะเช็คดูนะคะ ว่าตรงไหนสัมผัสได้ตรงไหนสัมผัสไม่ได้นะคะ สัมผัสได้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่สัมผัสได้นะคะ ต่อไป นี่ปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่มย้อนกลับตรงนี้นะคะ จอใช้ได้ ต่อไปเราจะมาลองบันทึกเสียงกันดูนะคะ นะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คได้ยินไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง นะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คได้ยินไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง โอเค ได้ยินนะคะ ต่อไป เซ็นเซอร์และสั่นนะคะ นี่นะคะ
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษจาก เอ เอส กดสาม ตรวจสอบ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครไว้ทั้งหมด กดสี่ ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายตกใจค่ะ
มันต้องแนบหูนะ มันถึงจะดับ
ทางรายการ
ต่อไปกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ กล้องหลังโฟกัสอยู่นะคะ ต่อไปกล้องหน้านะคะ นี่นะคะกล้องหน้านะคะ กล้องหน้า โอเค กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาลองบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังกันดูนะคะ เช็ควิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล ต่อไปวิดีโอกล้องหลังนะคะ เช็ควิดีโอกล้องหลังฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เช็ควิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินนะคะ เช็ควิดีโอกล้องหลังฮัลโหลหนึ่งสองสามได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ได้ยินนะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลช นี่นะคะแฟลชนะคะแฟลชตรงนี้ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปตูดชาร์จนะคะ สักครู่นะคะ ชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะชาร์จเข้านะคะ ต่อไป ที่ซีป๊อปปี้ อันนี้ก็ได้นะ
ลองยังมิรินดาใหม่กลิ่น mixed berry
โอเคได้ยินนะคะ ต่อไปสัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ นี่นะคะสัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะนี่ น็อตครบนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนตู้ชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ